ครับสวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันเกิดลูกชาย ตอนเช้าก็ไปขุดดูทุ่งมานะครับ นี่ผู้ช่วย นะครับ ก็ไปขุดมาก็เลยมานั่งฝานนะครับฝานตากแดดไว้เพื่อจะส่งไปให้ ลูกค้าหมอยาที่อยากจะได้ยา ได้สมุนไพรดูทุ่งไปต้มนะครับซึ่งก็เป็น ตำรับในการบำรุงร่างกายนะครับบำรุงกำหนัดนะครับบำรุงผิวพรรณกระจายเลือดลมนะครับแล้วก็เรื่องของเกาต์นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ เข้าสู่กระบวนการที่จะเอาไปตาก แล้วก็นำมาอบนะครับมาอบ ก็ จะเป็นเปลือกแบบนี้นะครับนี่ พอดีนั่งฝานฝานก่อนที่จะฝานเปลือกนะครับฝานเปลือกออกแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไปล้างแล้วก็มาฝานแบบนี้ก่อนที่จะไปตากแดดนะครับ โอ้พอดีเห็น ก็เลย อยากจะมาให้ดูอีกนะครับ เรื่องของ คุณสมบัติของ ความเข้มข้นของสารดูทุ่งที่เราต้องการนะครับอันนี้หัวใหญ่นะครับใหญ่มาก นะครับ ใหญ่บักเอฟเลยนะครับสูงเกือบเท่าคนนะครับ ใหญ่กว่าแขนนะครับนี่ นะครับแต่ว่า มาดูนะครับส่วนที่เป็นเนื้อ ไอ้สีเหลืองๆนี่คือที่เราต้องการนะครับนี่พวกขาวๆนี่คือส่วนที่เป็นแป้งนะครับแป้งนี่ก็จะมีไว้สะสมอาหารสะสมแป้งแล้วก็ไอสารที่เราต้องการจากดูทุ่งมันก็จะมาฝังอยู่ในส่วนขาวๆที่เป็นแป้งนะครับ ตัวไหนที่มีสารที่เราต้องการเยอะก็จะเป็นเหลืองๆนะครับออกสีเหลืองๆนะครับมาดูหัวใหญ่ๆนะดูเอามีสีขาวนะครับนี่ ดูหัวไหนหัวนี้นะครับนี่ หัวที่เล็กกว่านะครับ ก็ดูส่วนที่เป็นสีขาวนะครับ น้อยกว่าสีเหลืองเยอะกว่า ทีนี้เราก็เกิดข้อคำถามแล้ว ว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นอ่ามาดูอีกหัวนี้นะครับนี่ก็สีขาวก็ปนเต็มเลยนะครับ ก็มีสีเหลืองกระจัดกระจายนะครับ ทีนี้ ก็ให้ดู ว่าหัวนี้ มีสรรพคุณทางยามากนะครับ หัวนี้ก็รองลงมานะครับ หัวนี้ก็ น้อยกว่านะครับหัวนี้น้อยกว่าหัวนี้โอ้ยงง นะครับ เรื่องของทางยานะครับเรามาดูหัวนี้เห็นชัดกว่านะครับหัวนี้ก็จะมีสีเหลืองเยอะนะครับ หัวนี้ สรรพคุณทางยาน้อยกว่าหัวนี้สรรพคุณทางยามากกว่านะหัวนี้สรรพคุณทางยาก็กลางๆ ทีนี้เราจะดูได้ยังไงถ้าเราไปขุดเราไม่ได้ สับดูนะครับเราก็มาดูที่นี่ครับนี่ เปลือกนะครับ เปลือกเรียบๆเนียนๆแบบนี้นะครับอายุน้อยกว่า อันนี้เปลือกแตกกาบบ้างอายุมากกว่าถึงแม้จะเล็กกว่านะครับ หัวนี้เล็กกว่าหัวนี้แต่ว่าหัวนี้ หัวนี้เล็กกว่าหัวนี้ แต่หัวนี้อายุเยอะกว่านะครับ แล้วก็มาดูหัวนี้ หัวนี้ใหญ่แต่อายุก็เยอะกว่านะครับ เราดูเปลือกนะครับ พูดไปก็ชักจะงงนะครับ ตัดต่อก็ไม่เป็น นะครับ ดูเปลือก เพราะฉะนั้นเวลาเราไปขุดนะครับ ทุกท่านเราก็จะแคะดูมันจะอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของต้นเขานะครับ เราแคะดู เราก็จะเห็นเปลือกพวกนี้ครับ ถ้าเห็นเปลือกแบบนี้เนี่ย แก่แน่นอนนะครับ หัวเล็กหัวใหญ่ก็ขุดได้หมดนะครับ นะครับ แบบนี้นะจะเห็นเปลือกแบบนี้แก่นะครับ สรรพคุณเขาก็จะเป็นเหลืองๆเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น เนียนๆตึงๆแบบนี้นะครับนี่เป็นหัวหัววัยรุ่นหน่อยนะครับ ของเขาก็จะมีสีเหลือง น้อยนะครับ เจือๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ดูค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหน้าแล้งหน้าแห้งอยู่นะฝนก็ตกปลาปลายนะครับ เราก็ดู เอาก็เป็นความรู้ให้นะครับ เราดูเปลือก ทีนี้ในการฝานนะครับ <coughs> ก็มีการฝานสองแบบนะครับ หลังจากที่เราคัดเราเลือกแล้วนะครับ บางส่วนเราก็ฝานแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ดีเหมือนกัน บางส่วนก็ฝานแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วการฝานแบบนี้นี่จะตากแห้งง่ายกว่า แล้วก็ในการต้มเนี่ยจะสัมผัส สารได้มากกว่า สัมผัสยาได้มากกว่า แต่ว่ามันไม่สวยนะครับ หลายคนก็ไม่ชอบ จริงๆผมชอบแบบเนี้ยเอาไปต้ม จะได้สารที่ต้องการเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าฝานแบบนี้ มันก็สวยนะครับ เวลาใส่แพ็คใส่อะไรไปก็สวย แต่ว่าเวลาไปต้มแล้วมันได้สารน้อยกว่า มันน่าสัมผัสมันน้อยกว่านะครับ ก็คละๆกันนะครับแล้วก็จะเอาไปตาก ก่อนตากก็ไปล้างก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเปลือกที่ฝานออกนะครับ จริงๆบางเจ้าบางตำรับเขาก็ฝานทั้งเปลือกนะครับ ต้มไปด้วยกัน แต่ผม ของผมมัน พอจะหาได้เยอะอยู่นะครับ ก็เลยเอาเปลือกออกนะครับ ผู้เอาไปใช้ก็จะได้ดูสะอาดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หัวใหญ่ ทั้งหมดก็มีประโยชน์นะครับ ตามตำรับหลายท่านที่ติดตาม ช่องของผมก็น่าจะรู้ข้อมูลบ้างแล้วนะครับ <laughs> ดูทุ่งแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ มีเนื้อหาสาระ ปะปายนะครับ ให้ดู สวัสดีครับ